หมอนทองวิทยาอาจารย์สกลและรถขนฝัน นี่คือเทพนิยายที่แทบจะหลุดออกมาจากการ์ตูน inazumaeleven นักเตะแข้งสายฟ้า ในการ์ตูนทีมโรงเรียนไรมงสร้างทีมฟุตบอลมาไม่ได้มีต้นทุน ไม่ได้มีนักเตะดัง มีเพียงความฝันสู่การเป็นแชมป์ระดับมัธยม หรือว่าถ้วยฟรอนเทียร์ เช่นเดียวกันโรงเรียนหมอนทองวิทยาไม่ได้มีต้นทุนที่สูง ไม่ได้มีนักเตะระดับทีมชาติหรืออะคาเดมี่ของสโมสร มีเพียงความรักในฟุตบอลและความฝันที่เกินกว่าฝันสู่รอบชิงฟุตบอล7คน7สีเรียบร้อยแล้ว ในการ์ตูนโค้ชของโรงเรียนไรมงคือตำนานนักเตะที่ประสบความสำเร็จในวงการฟุตบอล แต่สุดท้ายก็เกษียณตัวเองแล้วก็ไปเปิดร้านราเมงเล็กๆ แต่ด้วยใจที่รักในฟุตบอลก็ได้กลับมาคุมทีมโรงเรียนไรมงจนประสบความสำเร็จได้ ส่วนโลกความเป็นจริง อาจารย์สกลผู้เคยประสบความสำเร็จในวงการฟุตบอล7สีอย่างสุรศักดิ์มนตรีเข้าชิง 5 ครั้งได้แชมป์ถึง 3 ครั้ง ในวัยเกษียณแต่ใจที่ยังรักฟุตบอล แกได้เลือกคุมทีมเล็กๆ ในจังหวัดฉะเชิงเทราหมอนทองวิทยา กับเป้าหมายจะพาเด็กๆ ถึงรอบ 32 ทีมเท่านั้น แต่ตอนนี้เกินฝันสู่รอบชิงบอล7สีแล้ว และรถขนฝันจากการ์ตูนสู่ชีวิตจริง ที่ขนฝันของนักเรียนจากจังหวัดสู่จังหวัดเพื่อคว้าความฝันสู่ความจริง และสู่นัดชิงฟุตบอลนักเรียน 7 คนแชมป์กีฬา 7 สี หมอนทองวิทยาพบกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทวันเสาร์นี้ 4:15 ช่องทางถ่ายทอดสดตามนี้เลย เชียร์น้องๆทั้ง 2 ทีมกันครับ